สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้พามาเบิ่งเจ้าน้องหมูกินข้าวโพดหวาน โอ้ กินแซ่บคักเลย ลางโตกินจนพุงกางย่างบ่ไหว อันนี้ให้ เรียกว่าให้แต่เช้าเลย ก็สลับสับเปลี่ยนกันไปซี้นะ ช่วงใดที่ เรียกว่า ฤดูใดที่เป็นฤดูผลผลิตนะ แนวใดที่มีหาง่ายก็เอามาให้กินเลย อย่างแถวบ้านผมนี่ ช่วงนี้ โอ้ ข้าวโพดนี่เรียกว่าหลายนะ โดยเฉพาะลูกเลี้ยนะ เรียกว่าลูกตกเกรด หรือว่าลูกที่มันมีพวกตำหนิซี้ ทางโรงงานนี่บ่เอานะ ผมก็เลยเก็บมาให้หมูกินนะ ซึ่งหลายแฮง ก็เป็นตันพู้นละพี่น้อง ก็สิทยอยเก็บมาเรื่อยๆนะ ถ้ามันหลายเกินกินบ่ทันนี่มันจะเสียนะ ก็บ่ยากนะ ผมก็จะทำการหมักยีสต์นะ ไว้นะ เรียกว่าสำรองไว้ระยะยาว ให้เจ้าน้องหมูได้กินนะ เป็นอาหารที่เรียกว่ามันตอบโจทย์กับเจ้าน้องหมูป่าเลยนะครับผมนะ ซึ่งหมูขาวนี่ก็กินได้นะ นะ แต่หมูขาวเนี่ยเราต้องไปซอย แล้วก็ผสมรำหรือว่าหัวอาหารอะไรพวกนี้ให้กินนะ ข้าวโพดพวกนี้นะ ตากแดดค่อนข้างที่จะแห้งช้ามากนะครับนะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนด้วยนะครับ ก็เน้นให้กินแบบนี้เลยนะ ถ้าเกิดว่าเรามีเยอะเนี่ย เราก็ต้องหมักยีสต์นะ ถ้าตากแดดเนี่ย โอ้โห ไม่ไหว เพราะว่ามันนานนะครับ ถ้าเกิดอยู่นานเนี่ย มันจะขึ้นเชื้อรานะ ก็อาจจะเกิดผลกระทบกับหมูกินได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเน้นให้หมักยีสต์นะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกการรับชม ขอขอบคุณทุกกำลังใจ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์นะ ก็เป็นแนวทาง เป็นความรู้ เป็นแนวคิดนะ พี่น้อง อันใดดี อันใดบ่ดี ก็จะเว้าสู่พี่น้องฟังนะ ข้าวโพดนี่นะ เรียกว่าบ่ได้ซื้อนะ ช่วงนี้นะ มันหลาย จักสวนไผเป็นไผ หลายแฮง บางแปลงนี่ ช่วงที่เพิ่นบ่ให้ใส่โดรนนี่เน่าทั้งแปลง เสียทั้งแปลง มันบ่แม่นว่าเน่าดอก มันมีหนอนเจาะนี่คือยกทั้งแปลงเลย บ่เอา ก็เฮาก็ไปหาขอเขาเจ้ามา ซึ่งมันหลาย บอกง่ายๆ มันเป็น 10 ตันพู้นละ ทางบ้านผมนะ ก็ประมาณนี้พี่น้องนะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาพาจากไว้แต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม